สวัสดีครับ รู้หรือไม่ รูบนใบใช้ทำสิ่งนี้ได้ เดี๋ยวจะยกตัวอย่างให้ชมนะครับ ความเป็นจริงแล้วใบเจ้า Rhaphidophora foraminifera ไม่ได้ทำแบบนั้นได้นะครับ ก็แค่เรียกร้องความสนใจเฉยๆนะครับ สำหรับ Rhaphidophora ตัวนี้นะครับ ถิ่นกำเนิดดั้งเดิมอยู่ที่เกาะบอร์เนียวสุมาตราประเทศอินโดนีเซียและก็แถบมาเลเซียนะครับ ถือว่าเป็นไม้ใบอีกชนิดหนึ่งที่มีเอกลักษณ์ อันโดดเด่น โดยเมื่อแรกๆเริ่มเดิมทีนะครับ เขาไม่ได้มีรูเรียงกันแบบนี้นะครับ ก็จะเป็นใบเขียวๆยาวๆธรรมดานี่แหละครับ จากนั้นเมื่อเขาลงหลักปักฐาน ไต่ขึ้นเสาที่ความสูงตั้งแต่หนึ่งเมตรขึ้นไปนะครับ ใบก็จะเริ่มมีรู ครับ อาจจะมีรูอยู่แถวเดียวมีรูบ้างไม่ครบบ้าง จากนั้นก็ พอขึ้นระยะสองเมตรขึ้นไปนะครับ รูจะเริ่มเรียงกันมานะครับ ที่เป็นเช่นนี้เพราะว่าธรรมชาติ ก็ได้รังสรรค์มาเวลาฝนตก น้ำก็จะ ไหลลงไปนะครับ ตามร่องรูนี้ หรือยามที่มีลมพัดแรงๆใบก็จะไม่ได้รับความเสียหายครับ นี่ก็ถือว่าเป็นไม้ที่มีความโดดเด่นอีกตัวหนึ่งนะครับ น่าสนใจทีเดียว หรือใครจะใช้รูแบบนี้ไปทำประโยชน์อย่างอื่น ถ้าเป็นคนไทยก็คงไม่พ้นเรื่องการเสี่ยงโชคลาง อาจจะนับรูเพื่อไปแทงหวยในงวดถัดไป แน่ อันนี้ก็เรียกว่าเป็นการชี้ช่องรวยนะครับ นี่ลองนับดูว่า เอใบใหม่ล่าสุดมันมีกี่รูนะครับ ขูดต้นไม้ก็แล้ว โรยแป้งก็แล้ว ทำทุกอย่างหลายวิธีแล้ว ก็น่าจะลอง นับรูต้นไม้ดูบ้างนะ หวังว่าตั้งแต่งวดหน้าทุกท่านจะถูกหวยรวยทุกคน